ความเดิมตอนที่แล้ว
นี่ต่อเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นแกเสร็จแน่ เธอมันหยาบคายดูหน้าน้องเลย ไปเสียแล้ว
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
มีแหล่งข้อมูลต้องดาวน์โหลดโอเคเป็นภาษาไทยนะครับผมสำหรับใครที่ มีคอมเมนต์บอกว่าเป็นไทยได้ก็ขออภัยที่เพิ่งปรับนะครับผมเนื่องจากเพิ่งรู้ตอนที่เซิร์ฟปิดแล้วก็ลง part แรกไปนี่เองนะครับผมก็โอเคเอานะครับซีของกราพวกผม newzkung เกม Cookie Run Kingdom กันอีกเช่นเคยครับผมตอนนี้ก็เปิดเซิร์ฟหลังจากที่ปิดเซิร์ฟไปหนึ่งวันกว่าๆแล้วนั่นเองนะครับผมเย้ ตอนแรกผมว่าจะรี ไอ ดี ใหม่เนื่องจากว่า ไอ ดี ผมแห้งแล้งตัว epic มากๆแต่ว่าพอจะคิดจะรีปั๊บกลายว่าเซิร์ฟปิดก็เลยกลายว่าต้องคงอันที่มีไว้ที่อัดไว้นั่นเองนะผมก็ถ้าตอนนี้มีเสียงหรือตอนที่อัดเวลามีเสียงช็อตบ้างก็ขออภัยนะผมไม่รู้เป็นเพราะกันแน่ช่วงนี้เป็นบ้างนะผมแล้วก็มีเสียงพูดด้วยเนี่ยเสียงอ๋อเสียงพากย์ตัวละครนะจะเป็นเสียงเกาหลีเนี่ยเสียงของต้นฉบับนั่นเองนะผมก็เปิดเสียงพากย์ด้วยแล้วก็ปรับเป็นภาษาไทยนั่นเองนะผมขอบคุณที่มีคนบอกแล้วกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ดูซินี่ไงปิดปรับปรุงฉุกเฉินเนี่ยยี่สิบหกมกราคมได้ โอเคของอัพลูกกวาดสี่เวลร้อยอันตัวนี้ความเร็วสามสิบนาทีห้าอันตัวไอหน้าสามสิบครั้งนะผมเหรียญ stamina ห้าสิบอันเหรียญ ห้าหมื่น แล้วก็สำคัญก็คือคริสตัลหมื่นตัวอันนั่นเองนะผมจัดไปรับมานะโอ้ยร่ำรวยนะผมตอนนี้กระชั้นเป็นได้ประมาณห้าสิบโลนะผมตอนนี้โอ้หกสิบเลยเหรอหมื่นแปดอ่ะหมื่นแปดครับผมรวยรวยรวยนะโอเคกลับมาอีกครั้งตอนนี้ก็ดินแดนก็กว้างใหญ่ไพศาลนะนะผมมีอะไรเยอะแยะมากมายผมก็เอ่อทิ้งไว้นานก็เนี่ยมานั่งเก็บไล่เก็บที่สถานที่ที่ผมสร้างไว้นะผมจะมีพวกไอ้ไอ้เหมืองน้ำตาลก้อนนะคือเป็นพวกที่สร้างก้อนน้ำตาลไว้ craft ต่อเรื่อยๆจะเป็นแบบมีลำดับการ craft อย่างอื่นอย่างเช่นมา craft ไอ้ขวานต่อก็ใช้เนี่ยน้ำตาลบ้างแน่นะผมตรงนี้นะผมก็แล้วก็กดกับ craft ไว้ทิ้งไว้จะได้แบบเดี๋ยวเวลาผ่านไปก็จะได้ มีความคืบหน้าแล้วก็จะได้ได้ของในนะผมนี่ก็จะมีแบบเป็นโลก้อนใหญ่นะผมใช้เวลาเยอะหน่อยแบบเป็นหกนาทีแล้วนี่นะผมตอนที่ ปิดเกมแปะค่อยกดแล้วกันนะเพราะว่ามันใช้เวลานานแน่นอนมันจะคุ้มตอนที่ปิดเกมยาวๆนี่เองก็ว่าไปนะครับผมแล้วก็ส่วนของไอ้บ้านตอนนี้จะมีบ้านนกนะผม request ที่เราสามารถทำได้กดกดดูจะมีของที่ต้องการเนี่ยจะมีทางซ้ายจะเป็นรางวัลรายวันที่แบบได้ของฟรีๆสุ่มเมื่อครบตามจำนวนครั้งเองนะผมเนี่ยส่งมอบของไปเนี่ยก็จะแบบได้หนึ่งแต้มแล้วก็ ใหม่มาเรื่อยๆในหนมอันดูอันที่ไหนที่แบบว่าใช้กำลังดีไม่เยอะมากเนี่ยก็มานั่งกดเรื่อยๆไหนที่คิดว่ามันเยอะไปก็อาจจะกดแบบว่า refresh ไปในหนมถ้าเกิดอะไรที่คิดว่าใช้เยอะไปเช่นอันซ้ายเนี่ยไออันระเบิดเชอรี่ต้องการมีขวานนั้นด้วยทำลำบากก็ลองกด refresh แล้วรอเวลาก็ได้นะผมก็จะมีรอสิบนาทีก็เดี๋ยวจะมาใหม่ในหนมถ้าเกิดไม่รีบมาก <laughs> แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เปิดเซิร์ฟใหม่ๆนะผมคือประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงแรกที่ผมเข้ามาเล่นอาจจะมีช่วงเอ่อโหลดข้อมูลเยอะเนื่องจากว่าคนเล่นน่าจะเยอะนะเพราะเป็นช่วงที่เซิร์ฟเพิ่งเพิ่งรีใหม่นะหนมคนก็จะเข้ามาแบบหนักหนาสาหัสมากๆนะผมนั่นเองนะเป็นขวานแล้วผมชอบเอาอันที่แบบ craft ลำบากลำบากใช้เวลา craft เยอะให้ผมปวดหัวเล่น <laughs> โอเค ก็เป็นการได้ตังค์เนี่ยจะมีตังค์ได้ไอ้ดาวกลับมาตอบแทนในหนมแล้วก็พอเสร็จแล้วก็จะได้ที่เปิดรางวัลก็จะส่งของในหนมเป็นพวกของอัพพิเศษเนี่ยพวกเพชรแล้วก็เสาบางอย่างนะผมที่ไม่รู้ทำอะไรได้บ้างนะผมแล้วก็เป็นลูกกวาดในหนมที่ได้มาก็คร่าวๆพอแล้วผมเพราะตอนนี้ก็เอาแค่ที่มันมีขึ้นมาแล้วแลกไม่ยากมากนะผมอันไหนที่ยากก็เดี๋ยวผมอาจจะหยุดแล้วก็เนี่ยไว้ก่อน refresh นะผม รออนาคตเดี๋ยวผ่านเวลาไปทำในเกมก็จะเดี๋ยวก็คงมาได้อันที่มันไม่ยากเกินไปแน่นอนโอเครีหมดนะ <laughs> ไม่ไหวมันเยอะนะผมมาเราดูตู้สุ่มกันดีกว่านะผมอีกทีหนึ่งนะวันนี้เริ่มมาสุ่มยาวๆนะผมเลยเพราะเรามีเยอะนะผม โอเคขอประเดิมเนี่ยดู rate กันนะผมว่าตอนนี้ rate เป็นไงบ้างนะผมการที่เรากดคร่าวๆง่ายๆนะผม ก็ happy ไหมการที่เรา <laughs> นวดแป้งทำลวดลายคุณแม่มดจะเห็นว่ามันโอเคไหมนะผมอบมาดีไหมดูสิ ออกมาเป็นเศษ epic โอเคก็เป็นแค่เศษนะผมผมไม่ต้องการเป็นเศษอะอยากได้เป็นแบบใหญ่ๆนะผมโอเค skip ไปเลยผมมามันเสียเวลานะในการรอไอ้พวกนี้นะผมโอเคได้ common ได้ตัวก็เป็นแบบ common นะอะไรเงี้ยแบบเศร้าอะชีวิตนะผมมัน มันต้องเทียอันเหรอวะเวลาได้ชิ้นไอชิ้นชิ้นเล็กๆเนี่ย ยาวโอเคโอ้ได้คุกกี้นินจาสองตัวเลยติดต่อกันเลยนะผมก็มันไม่อยากได้ว่ะเพราะมันแบบมันธรรมดาไม่บอกปะคือแบบ common อะก็จะคำว่า common นะทุกคน คือมันก็แค่ common อะ มันก็ถ้าเกิดเอาจริงก็ไม่ได้ใช้อ่ะมันต้องแบบนี้นะผมต้องสามพันนะก็ได้อันดีๆนะโอเคมาเรามาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับผม ดูสิว่าหน้าตาของเขาจะเป็นไงเขาทำหน้าอย่างนี้มา มีคนบอกว่าถ้าเกิดทำหน้าฟุ้งฟิ้งจะแบบเป็นแบบ epic ปะผมไม่ค่อยชัวร์นะผมด้วยอาจจะเป็นข่าวลือก็ได้ <laughs> เอามาดู rate การเปิดกาชาติดต่อกันนะผมผมหมดตัวเลยไหมน้อยสักห้าสิบโลกันนะผมมาดูก่อนเดี๋ยวได้ epic สักสองสามตัวนะผม โอเคได้ตัวนี้อีกแล้วซ้ำนะผมแต่ก็ตัวนี้ก็มาแทงเพิ่มได้นะผมได้คุกกี้ common ผมว่า common อาจจะเผื่ออาจจะถึงขั้นเดียวก็ปลดได้นะผมด้วยถ้าได้เรื่อยๆนั่นเองนะผมได้เศษแลได้เศษแล โอเคอุ้ยเศษ epic มันเป็นแค่เศษอะไม่ใช่ชิ้นนะ โอเคผมหมดจะอัพเลยนะ <laughs> อัดมาเรื่อยๆครับผม มันแสงมันสวยก็คือเป็น epic เนาะแต่มันบางทีก็ epic มันแค่เนี่ยแค่เศษอะ <laughs> แล้วมันอาจจะได้ได้แค่สามเดือนสองอะไรเงี้ยมันจะได้ในปีนี้ไหมอะไรเงี้ย โอเคมันต้องได้เนาะผมว่าเมื่อเราเปิดไปเรื่อยๆนะผมผมต้องมีความหวังนะผม ตามันก็แดงแบบ ผมต้องดูกันนะผมอยากดูว่าระยะยาวถ้าเกิดตามันเปลี่ยนมีสีอื่นอะไรที่แบบว่านั่นแหละดีกว่านี้ไหมนะผมดูไม่ออกนะผมคือได้ rate ไอ epic ที่เป็นตัวละครเลยอะยังไม่เห็นเลยอะไม่มีความหวัง โอเคเหมือนการตีแค่แค่ไอ้นั่นนะตัวแรงหนึ่งตัวเฮ้ยอะไรเฮ้ยตัวนี้น่ารักว่ะรสแพนเค้กเหมือน raccoon น้องน่ารักโอเค ตัวนี้สวยดีเนาะแบบดีไซน์น่ารักนะชังเหมือน raccoon ดี แต่ก็คือแบบไม่ใช่ epic ไงมันก็การตีแค่แค่ตัวตัวที่เป็น rare เนาะ แน่ๆหนึ่งตัวเลยนะครับผม โอเคตามสีไฟคือไฟสีฟ้าสีแดงคือทั่วไปแล้วก็ไฟสีม่วง โอเค ออร่ามาตัวนี้ก็รสหัวหอมโอเค support ที่นี่ไม่มีผีใช่ไหม
없는 곳이야?
เป็นหัวหอมผีอะเนี่ยน่ารักโอเค มีแต่พวก แบบ rare เออ rate มันเท่ากันใช่ไหมไออันนี้ก็ไม่ต่างกันนะผมว่ามันก็คือแต่ควรจะเปิดอันนี้ rate up ตัวเอเปโซแหละผมว่าเนาะไม่รู้งั้น โอเคแล้วรอบนี้มันมีตัวจอมเบ้มาด้วย ตาก็ยังเหมือนเดิมนะโอเค ยังคงความเกลือเหมือนเดิมถึงมันจะเปิดไปถึงโควต้าที่เขาแจกมาก็ตามนะผมก็ยังคงรู้สึกได้ถึงความเกลืออยู่ดีนะผมที่มีใน กาชาพวกนี้ โอเคสีฟ้าไอ้แรกตัวแรกนะผมได้เชอร์รี่ up เป็นขั้นสองได้โอเคขอบคุณครับ แล้วก็ฟ้าเศษไปเรื่อยๆเศษฟ้ามากมายโอเค มันก็แค่เศษม่วงอ่ะ มันจะเป็นม่วงตัวละครแล้วตัวหนึ่งให้ผมไม่ได้เหรอคือผมเห็นคนรีแล้วแบบบางทีเปิด tier สองตัวอย่างเงี้ยนึกออกปะ tier สองอ่ะแล้วผมคือแบบ ตัวเดียวไม่ได้อ่ะนี่เปิดเป็นห้าสิบแล้วนะ ใช่ไหมรอบนี้ถ้าเกิดครบรอบนี้คือห้าสิบขึ้นไปแล้วเพราะว่ามันนับไอ้พวกเศษเล็กๆด้วยก็น่าจะห้าสิบแล้วกว่าๆแล้วด้วยอ่ะก็ยังยังไร้วี่แวว epic ตัวที่สองนอกจากตัวที่เจ้าแจกฟรีขึ้นมาเนี่ย ดูดิมันเกลือ rate มันหลอกลวงทุกคน อ่ะเอาไปถึงหกสิบตอนนี้นะผมยังไม่มีความหวังว่าจะได้อะไรเลยนอกจาก ดวงตาที่แบบเพ่งมาหาหน้าจอแล้วบอกว่าเกลือนะนายนายเกลือคนรีไอดีใหม่ได้แล้วแบบมันมีการตีไหมเนี่ยมันดูดิ ผมท้อแล้วเนี่ย ถ้าอีกสามพันไม่ได้นี่คือแบบ อ๋อมันจะว่าไงแล้วอะแบบ น่าน่า ผมตีความไปว่านี่นะว่าเห็นตาอย่างนี้มันมันไม่มี epic ตัวละครนะเนี่ย ผมไม่เคยเห็นอะ โอ้อะไรอุ้ย ออร่าเปลี่ยนไปปะไม่ อยากหวังอะมีความหวังบ้างได้ปะที่จะได้ epic ตัวละครอะ เออ ผมควรเรียนดีไหม เออน้องอีกแล้วโอเคได้น้องน้องเอามาเอาขั้นอีกขั้นหนึ่งนะโอเค น่ารักดีแต่ มันควรจะมี epic ให้ผมบ้าง ใจร้ายอ่ะ ใจร้ายมาก โคตรใจร้ายโอ้โหสุดเลยนะผมไหนๆก็วันนี้ก็มาแล้วขนาดนี้ผมผม หมดแล้วเนาะหมดตัวแล้วดูรอบนี้เหลือคนเดียวเหรอ มันคือมันมันไม่คือความต่างมันมีแต่ตาสีเดียวด้วยแล้วไม่มี epic ไม่มีเลย เปิดวันนี้เออทั้งลงได้แล้วหมดแปดสิบโลนะผมไม่มี epic เลยแม่ตัวเดียว ใช่ไหม แล้วรอบนี้ไม่มีถ้าไม่มีเลยก็ก็ใช่ชัดเจนนะผมก็คือ ก็งอนอะ โอเคมีเปิดปั๊บน้องจะไปอีกขั้นหนึ่งแต่งอนเดียวมันไม่ไม่ได้ไม่คุ้มอุ้ย เสร็จอีกแล้วเหรอวะ <sighs> เนี่ยมันมีแต่เศษอะ ไม่มีตัวละครเลยอะ ไม่มีเลยอะ เศษทั้งนั้นเลยอะ เศษทั้งนั้นเลยอะ หมดความหวังใดๆทั้งสิ้น แบบ หมดกำลังใจเล่นต่อเลยทุกคน <laughs> วันนี้กลับมา happy ได้ epic หนึ่งตัวตัวหนึ่งเนี่ยก็ยังดีอ่ะไม่มี epic เลย ไม่ ไม่มีอารมณ์เล่นแล้วเนี่ย โคตรหน่อยอ่ะจริงโอเคน้องตัวนี้น้องดูหน่อยออกบินกันไหม skill คือบินขึ้นไประดมยิงลูกโอ๊กลงจากฟ้าสร้างความเสียหายศัตรูบริเวณกว้างเพิ่มความเร็วโจมตีของเพื่อนโอเคเพื่อนตีเร็วกว่าเดิมมากขึ้นในหนมน่ารักอ่ะเลื่อนขั้นได้นะโอเค สาย buff แบบน่ารักน่าชังนะผมเป็นน้องแน่นอน <laughs> เน้นน่ารักนี่นะผมมาให้น้องเปล่งประกายส่งสายตาวิ่งวิ่งให้ น่ารัก ได้แค่ดาวเดียวได้ประเด็นแบบมันอีกอันนึงต้องกว่านี้ด้วยอ่ะ โอเคข้อดีคือได้อันนี้มาอัพแบบขั้นสุดยัดยัดเร็วมากนะผมอัพพุ่งเวลไว ก็คือตัวละครน่าจะอัพเวลง่ายๆนะผมผมจะกั้นค่าทีมในการที่เอาไอ้พวกนี้ออกไปนะโอเคถอดเอาไปหมดนะผมให้เหลือแค่คุณตัว epic ตัวเดียวที่เรามีนะผม <laughs> มีตัวเดียวที่เราเปย์มันทั้งหมดตัวเดียวจ้ะแล้วก็เอาตัวน้องและคุณมาตัวเกาะตัวข้างหน้าเสือตัวเดียวโอเคแล้วก็เอาระเบิดแท้งมารวมถึงเอาหัวหอมมานะผม จริงๆอยากถ้าลองเอาฮิวมันมันจะขึ้นได้ไม่ได้เนี่ยโอ๊ยอ๋อโอเคมันเลือกแถวได้นะโอเคโอเคโอเค มันก็จะได้อยู่ผมว่าเนาะโอเคว่าผมจะลองเอานี้เนาะเอาคาตาเป็นแนวหลังมันจะเป็นตัวสร้างโล่และฮิวตัวเลือดน้อยสุดนั่นเองเนาะมันเหมาะกับการที่มีแท้งตัวเดียวข้างหน้าเนาะผมว่านะผมคิดว่านะเดานะโอเคเดาถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัยนะผมผมผมเดาจาก skill ตอนเนี้ยของมันซึ่งก็น่าจะ support ได้ดีระดับหนึ่งนะเองนะโอเคอ่ะลองดูและคุณเลนกลางได้ผมก็จะลองมาดีกับเซตสองอย่างนี้แล้วกันนะผมโอเคโอเคมาเรามาลองดู skill กันดีกว่านะผมว่าเป็นไงบ้างนะผม อ่ะน้องปล่อยลูกโอ๊กไปอูบินบินบินน้องบินได้นะน้องน่ารักโอเคเปิดโล่เปิดโล่ฮิวเปิดโล่โอเคได้โล่สองอ๋อได้โล่สองตัวโอเคเฮ้ยเจ๋งแต่อุ้ยเลือดโอเคอ๋อเป็นแท็บไอ้นั่นแท็บไอ้โล่นะเมื่อกี้แท็บฟ้าๆนะโอเคโอเคโอเคเฮ้ยผมว่าจริงๆตัวไอ้คัสตาอาจจะดีกว่าตัวฮิวเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่ามันฮิวเฉพาะตัวที่แบบว่าเป็นตัวแท้งในได้อยู่อ๋อสองตัวได้เผื่อมีตัวไหนที่แบบว่าลดเลือดก็ได้อยู่โอเค น้องปล่อยลูกโอ๊กเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่นะผมผมว่า อาจจะไม่เก่งเท่าไหร่แต่ก็เน้นน่ารักแน่นอนผมชอบ <laughs> ส่วนตัว บับโลโอเคโล่ได้อยู่โล่ได้อยู่โล่ดีเลยผมว่าโอเคถ้าตัดเทพกว่าตัวไอ้ตัวนั้นเฉยเลยน้อง นั่นแหละมันมันเป็นเป็นแรงทั้งคู่ในหนมมันเหมาะกับตัวที่แบบว่าเล็งทีละตัวทีละตัวเนี้ย เป็น heal support ทีละตัวได้นั่นเองนะครับผมโอเคมาปล่อยลูกโอ๊กยาวๆปาดตัวหลังลูกเบิร์ดให้ stun ด้วยนะโอเคนั่นเองนะผมตาย โอเคอ่ะฮิวได้ฮิวได้บัฟอืมมันมีมีเกาะแล้วก็มันฮิวได้ใช่ปะฮิวด้วยฮิวโอเคฮิวไม่มากนะผมควรที่จะตอนที่ไอ้สู้ค่อยกดในนะผมจะคุ้มกว่าตอนที่ไม่สู้โอเคโอเค ได้แหละได้แหละผมว่า แทงเดียวน่าจะพอไหวอยู่นะครับผม ถึงแม้จะขัด epic ไปก็ตามแต่ก็ โอเคโอเคนี่คือปลอบใจมากๆนะผมผมไม่จริงไม่โอเคเลยนะจริงๆคือไม่โอเคเลยย้ำว่าไม่โอเคมากๆนะผมเรียบร้อยได้ ประกาศจับโอเคหมวดใหม่นี่ไงหมวดประกาศจับนะผม แล้วก็มีหีบใหม่ด้วยนะผมโอเคแล้วรางวัลที่เมื่อกี้เคลียร์ด่านสองที่สามไปได้นะครับผมเป็นภารกิจที่มอบให้ผู้ก่อปัญหารางวัลจากการเคลียร์ประกาศจับก็ไม่เร็วนะอ่าได้รางวัลวันละสามครั้งเท่านั้นโอเคถ้ากดก็คือเป็นการเลือกทีมสู้กับมอนทางขวาเป็นป้อมป้อมแปะกล้วยเนี่ย มาดูว่ารอบแรกที่เราเล่นกับโหมดนี้เป็นไงบ้างนะโอเคป้อมแปะกล้วยเวลหนึ่งนะครับผมเป็นอ๋อเป็นฐานอ๋อเป็นกำแพงอืม มีโดนล็อก skill เดี๋ยวโอเค ล็อกขวาง skill ไม่ให้ใช้โอเคเราต้องเคลียร์อ๋อเคลียร์ไอ้ตัวที่เป็นอืม ตัวกำแพงไปแล้ว monster ที่อาจจะมาโผล่มาได้ในน้องโอเค เป็นน้อง น้องแบบเหมือนเอลกล้วยบางอย่างในน้อง โอเคปาดก็ปาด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 โอ้โหปาดรู้สึกปาด skill จะแรงนะผมด้วย เวลาตีมันแบบตายหาเร็วมาก อ่ะเพิ่มเกาะกันนะครับผมกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายครับผมแต่เกาะก็แตกง่ายอยู่นะโอเคแต่ก็คือ ก็ไหวแหละก็คือดีกว่าไม่มีเกาะนะผมแล้วก็กันตัวที่ น้อยสุดเป็นหลักนั่นก็ก็ถือว่าดีแล้วนะผม โอเคถึงที่หมายนี่ไงป้อมอยู่แล้วโอเคถึงบอสแล้วนะโอเคนี่ปัดป้อมมันปัดไงปัดป้อมแล้วโห ตีเลนหลังนี่คือเลนหลังจริงจังนะโอเคไปไปตีป้อมก่อนเลยโอเคฮิวก่อนนะครับผมบับไว้ทุบฐานไปโอเคอ๋อเมื่อกี้เป็นแค่นั้นกำแพงด้วยโอเคเนี่ยเคลียร์แล้วได้หัวหน้าอ๋อจะมีสามขั้นมีเกาะล้อมเกาะไอส่วนตัวจริงแล้วก็นั่นแหละส่วนคนบังคับเลยนี่น้อง ก็จะได้เป็นตัวนี้โอเคผง skill โจมตีระยะไกลอัปเกรด skill คุกกี้สายโจมตีไกลอ๋อเมื่อเคลียร์ประกาศจับได้จะได้ผง skill ด้วยนะอ่ะเอาไปทำอะไรได้บ้างเลือกคุกกี้แล้วก็อัพเวล skill อ๋อโอเคโอเคเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะอ่าจัดไป ก็เป็น <laughs> เพิ่มมาไม่เยอะนะผมว่าแบบหรือเพิ่มก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะโอเคคือแบบเน้นน่ารักน่าชังอะไรเงี้ย เบาๆซึ่งประกาศจับรู้สึกจะมีแค่ผงเฉพาะของวันวันนั้นไปใช่ไหมผมว่าคือถ้าเกิดว่าต้องการผงอื่นก็ต้องรอวันอื่นนะเนี่ยน่าจะใช่นะผม โอเควิเคราะห์จากเนื้อเรื่องแล้วคิดว่าคนน่าจะอ่านไทยออกแล้วก็น่าจะมีน้องเล่นกันข้ามผมไปเยอะมากผมเลยตัดสินใจที่จะข้ามเนื้อเรื่องไปด้วยความงอน <laughs> เกมกาชาแย่มากด้วยแล้วก็เนื้อเรื่องก็น่าจะโอเคมีพูดถึงเรื่องสุ่มอะไรสุ่มสมบัตินี่คือ ได้ผลึกม่วงนี่สุ่มสมบัติเพิ่มเหรออันนี้คืออะไรโลบใหม่ด้วย สมบัติเป็นกระเป๋า อะไรวะมันคืออะไรอะสุ่มไปห้าครั้ง common common <laughs> ดูกาชาดิ แบบ โอเค epic อันหนึ่งนะไม่รู้มันมันอันนี้คืออะไรสมบัตินี้มันคืออะไรวะ <laughs> What the เอ่อไม่ไม่ให้ผมบอกได้ว่ามันคืออะไรมัน โอเคได้ epic มาสองอันนะผมมันได้อันนี้ epic ไม่ไม่ช่วยอะไรนะผมคือตัวอยากได้ได้ตัว epic จากตรงเนี้ยเข้าใจปะตรงกาชาตรงเนี้ยเคปะ ตัวละครนี่ไม่แค่เศษอะเคปะแบบเศษ common ยังมาได้เลยเลยแบบ เฮ้อแล้วทำไมอันนี้ต้องมานั่งกดสุ่มชิ้นเนี่ยมันเราเรากดข้ามไม่ได้เหรอ วิเฮ้ยม่วงเฮ้ยตัวละครมาเฮ้ยตัวละครเฮ้ยตัวละครเฮ้ยตัวละครเฮ้ยถ้าไม่อยากเจ็บตัวอย่าเข้ามาใกล้ฉันเฮ้ย คุกกี้หมาป่านั่นนี่ what กำลังบ่นเรื่องไม่ได้ไม่มี epic เลยมามาแล้วมาแล้ว โอ้ my god ตัวนี้โอเคเป็นสายจู่โจมแนวหน้าพลังชีวิตก็เยอะด้วยนะโอ้ my god อัพเลยอัดไปเลยครับผมพลัง candy มากมายที่ผมสะสมไว้โอเคผมลองทีมแนะนำก่อนนะผมเผื่อมันจัดตี้โอเคตี้นี้ให้เราน้องเราไปแล้วอ่ะน้องและคุณเราไปแล้ว <laughs> เศร้าเขาให้ทีมนี้มาแล้วก็ลองเชื่อแล้วกันนะผมเชื่อมา บอสหนอนมังกรพอดีนะผม อะไรคือตอนแรกปงนะว่าไม่ได้ epic เลยแบบ เศร้ามากๆแล้วผมก็เจอไปได้ epic แบบงงๆอ่ะงง <laughs> ตอนนี้ไม่อยากเล่นอยากเล่นแล้วเนี่ยโอเค skill อันนี้คือเอ้าโอ้อะไร อุ้ยกลายเป็นหมาป่าเชดกลายเป็นหมาป่าเชดโอ้ อย่างเท่ โอเคแปลงร่างแล้วน่าจะตีแรงกว่าเดิมเลยป้าใช่ไหม buff พลังโดยรวมโอ้ โอเคแปลงร่างเป็นหมาป่าครับผมเป็นน้องโอ้โห ภาพดูเป็น area attack นะผมคือดูไม่ออกตอนนี้ <laughs> แต่น้องน่ารักจริงโอเคอ่านี่มีโดดอ่าเก็บเหรียญนะตอนนี้ต้องเพิ่มปริมาณของทุกอย่างที่มีตอนนี้นะผมเริ่มมีแรงใจในการเล่นแล้วตอนแรกหมดหมดแรงเล่น <laughs> ทิ้งเวลาไปพักหนึ่งก็กลับมานี่โอเคจู่ก็มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในใน channel newzkung นะผมในในใน ไอ ดี newzkung เรียบร้อยโคตรดีใจอ่ะคือผมไม่รู้ตัวนี้ดีดีไหมอาจจะไม่ได้ถึงกับ tier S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  อะไรอย่างนี้นะผมก็คือแบบไม่เห็นในตัวที่แบบแนะนำมาแหละแต่ผมว่าผมได้ epic ตัวนี้ก็มันก็คุ้มอ่ะเนาะ ก็ดีก็ไม่ได้แล้วเนาะโอเคแล้วก็ดูดูเท่ดีด้วยเท่เท่เท่ นะครับผมโอเคถึงบอสแล้วนะผมขี้ขี้เหมียวไม่จบหรอกนะเมียวตลกอะไรกันเนี่ย ผลงานใหม่กำลังจะเกิดขึ้นแล้วเมียวผลงานชิ้นยอดที่ถือกำเนิดขึ้นจากการให้กินเยลลี่หมีที่มีสุขภาพไงล่ะ มังกรตำนานจะมาแล้วโอ้นายเหรอเนี่ยนายเองเอ๊ะ ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดความฝันของข้าเป็นจริงข้าเป็นมังกรแล้ว เธอตัวมาที่ข้าตัวเล็กใช่ไหมล่ะงั้นลองลิ้มรสการโจมตีอันน่ากลัวของมังกรซะ ก็ยังเล็กเหมือนเดิมนี่นะ <laughs> ใช่ เออลืมกายร่าง โอ้ อ๋อนี่ไงตัวโอ้ my god นอนมังกรจริงๆด้วย <laughs> เออตัวใหญ่ขึ้นมาแล้วอ่ะคลิกคลิกคลิกไม่ปล่อยคุกกี้รอดไปได้ทิ้งหรอกนะ อ๋อเหรอโอเคเราดูโชว์แปลงร่างเป็นมังกรอ่ะแล้วก็แปลงร่างเอาชิบหายแปลงร่างเป็นหมาป่าได้เหมือนกันแหละแกเรามีน้องแบบโชว์แล้วโชว์น้องโอเคเนี่ยไหมโหดโหดโอ้โหมันเป่ามันเป่าโอเคมีเพิ่มเกาะนะโอเคระเบิดตันไป ปัดพัดเหรอจ้าเนี่ยโอเคโอ้โหมันท่ามันดูดุดันนะผมแต่มันไม่แรงเท่าไหร่นะผมมันไม่แรงเท่าไหร่ปัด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 ไปปิดท้ายด้วยพลังบู๊ เรียบร้อย โอเคน้องกลับมาร่างเดิมแล้ว โอเคผมอยากเล่นต่อนะครับผมตอนนี้ ตอนแรกว่าจะเลิกเล่น ในที่สุดก็แบบมีแรงใจเล่นต่อโอเค นะแค่ได้กระทาดีก็มีแรงใจในการเล่นต่อแล้วนะผม เกมไม่ใจร้ายขนาดนั้นโอเคตอนแรกนึกว่าเกมใจร้ายมากๆแต่ว่าก็ใจร้ายนะคือเจ็ดสิบกว่าโลที่ผมน่าจะเปิดไปแล้วอ่ะเพิ่งได้ได้ epic ตัวแรกอ่ะสุดๆอ่ะนะผมโอเคเราเคลียร์เซตสองเรียบร้อยได้นะผมได้แต้มเพิ่มแล้วก็โอ้ได้เศษตัว epic ไอตัวพริกไทยด้วยนะโอเค ไม่เป็นแบบนี้กันแน่เนี่ยข้านึกว่าจะกลายเป็นมังกรได้ อ่ะล้มเหลวกันเหรอเนี่ย นึกว่าจะกลายเป็นอาวุธที่มีประโยชน์ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ โตกี้ลุงลิงเธอเป็นหัวหน้าของพวกศูนย์การเค้กพวกนี้เหรอ อ๋อโอเคลุงลิงเหรอข้าไม่ได้สวมผ้าคีริ้วซะหน่อยนะ พูดจบอย่างเนี้ย ข้าคือคุกกี้ชะเอมไอ้คุกกี้ที่แบบ ข้าคุกกี้ข้าข้าคือคุกกี้รสชะเอมอ๋อคุกกี้ตัวที่มีคนบอกว่าตัวนี้คือตัวโคตร โอ พี ใช่ไหมมีคนไหนได้ตัวนี้นะผมน่าจะเทพคนๆแน่ๆเลย ไม่ใช่คุกกี้ลุงลิงซะหน่อยอ่ะการตามหาสมบัติในตำนานที่พลังยิ่งใหญ่อยู่ น่าเสียดายที่ครั้งนี้ผลงานของข้าล้มเหลวรอครั้งหน้าเถอะนะข้าไปล่ะ มันตัวผู้ตัวเมียวะมันเสียงเมื่อกี้มันหัวเราะมันเสียงผู้ชายนะผม นึกว่าจะได้เป็นมังกรจริงอ่ะเศร้าเฉย มันไม่แก่งขึ้นหรอกนะก็แก่งนะเมื่อกี้ <laughs> จริงก็เมื่อกี้แก่งอยู่นะแต่แค่มันไม่เก่งพอสำหรับเรานะโอเค อ่ามอบปีกใหญ่โบบินบนท้องฟ้า <laughs> ก็ได้แค่นั้นแหละน้องไม่ต้องเศร้าไป อสูรกาเคไม่ใช่เพื่อนหรอกนะแค่หลอกใช้เท่านั้นเองอ่ะ ก็คงจริงนะก็โทษ แต่การได้เป็นมังกรเมื่อกี้น่ะก็น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะรู้ไหมประสบการณ์ที่ดีเหมือนกันอวดเพื่อนหน่อยดีกว่า <laughs> ก็น่าอวดดีนะผมว่ามันก็มีความไม่เหมือนใครดีนะผมว่าเมื่อกี้ได้แปลงร่างอยู่พักหนึ่งนะผม ถึงจะหายงอนแล้วแต่ก็ยังขี้เกียจอ่านอยู่ดีเองนะผม อ่ะก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเราไปเคลียร์อีกด่านหนึ่งเซตสามจะมีปลดล็อกโหมดใหม่อันหนึ่งก็คือเป็นโหมด arena แน่ๆผมก็เดี๋ยวว่าจะลองอันนี้อันหนึ่งรอบหนึ่งแล้วกันนะโอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไอ้ผมเรียก rune ดีไหมผมว่าเรียกง่ายดี <laughs> rune อันนี้แล้วกันนะผมสมบัติอะสมบัติอันนี้เป็นอันหาตังค์แทนแล้วกันเพราะผมคิดว่าผมไม่จำเป็นต้องไป ใช้ ไอ้ stat buff ตอนนี้เพราะว่ามันเทพอยู่นะของทีมผมโอเคอยู่แล้วเว้นแต่ด่านสามจะยากกว่าเดิมสองเท่าเลยอาจจะไม่ใช่อาจจะอาจจะไม่ได้โอเคเดี๋ยวลองดูนะแต่อันนี้ auto แหละเนาะไออันตังเนาะผมว่า อันอันอื่นไม่แน่ใจนะผม มันเหมือนเป็นแบบว่า buff โดยรวมอะไรอย่างงี้ <laughs> ซึ่งไม่บอกว่าเซนนี่ผมก็ไม่รู้มันแค่กันแน่โอ้แหละ โอ้โหตัวใหม่เซตสามโอเคเป็นแบบเหมือนแมงมุมกอเพชรนี่เนาะ เขาดีไซน์แบบนั่นแหละแมงป่องเหมือนกับกึ่งเค้กกึ่งอะไรเนี่ยกึ่งสัตว์นี่เนาะก็ถือว่าดีไซน์ได้แปลกและดูดีมากกึ่งกึ่งอาหารเนี่ยวอฟเฟิลอะไรพวกเนี้ยแบบเค้กสตรอเบอรี่ที่แบบมีครีมสตรอเบอรี่ คือครีมดีไซน์ได้ดีจริงนะผมชอบตรงนี้แหละโอเค น่ารักใช่ โอเคไม่ยากเกินไปนะผมยิ่งเรามีน้องหมาคุกกี้หมาป่าแล้วคือแบบเทพเลย เทพเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม โอเค ก็น่าจะปลดล็อกโหมด พี วี พี นะครับผมซึ่ง ผมดูทีมแล้วมันไม่น่าชนะ <laughs> โอเคนี่ไงปลดล็อก Kingdom Arena เรียบร้อยนะผม พี วี พี โหมดน่าจะมาแล้วนั่นเองนะผม Kingdom Arena ประชัน พี วี พี ก็คือเป็น <laughs> น้องหมาเค้กอยู่ตรงนี้เด่นหน้าหน้าจอกลางเลยนะผมอีกสักหนึ่งก็มาหนึ่งเดือนเองนะก็จะมีโปรไฟล์ limited ที่ถ้าเกิดว่าเข้าร่วมจะได้นะโอเคติดห้าร้อยอันดับก็ได้อันขวาโอ้คงไม่ได้มั้งผมว่า โอเค เลยเริ่มที่อันดับต่ำสุดโอเค tier นี้ ก็คือต่อสู้ในการใช้ตัว arena แล้วก็มาบวกศัตรูที่มี stat มีอะไรนั่นเองนะผมขึ้น tier ได้แต้มก็ว่าไปนั่นเองก็ว่าไปอ่ะลองสู้นะผมก็ดูพลังคิดว่าน่าจะง่ายๆนะผมเพราะเรื่องนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะผมว่าโอเค Kingdom Arena มา ก็คือเนี่ยมันจะมาสู้กันแล้วก็ auto skill ไปเลยอ๋อโอเคเราเลิกกด skill ไม่ได้ใช่ไหมไม่มีกดปุ่ม auto หรือมีแค่เวลาเร่งแล้วก็อ๋อทางขวาเห็นแล้วไอไอ item มันจะขึ้นเป็นเวลาเหมือนกับใช้ skill ไปแล้วอะรออีกกี่วิถึงจะใช้อีกทีนึงได้บางอันอ๋ออีกฝ่ายมีใช้เอ็มด้วยเหรอวะโห skill คืออะไรไม่รู้นะตอนนี้ เออโอเคเราแค่อิจฉาเฉยนะผมเหมือน epic ข้างหน้าเขามีสองตัวปะโหตัวนี้ก็น่าจะใช่ปะผมว่าใช่อ่ะสามตัวด้วยซ้ำอ่ะ อ่ะดูเราดินี่คือไม่นับไอตัวพริกนะผมพริกมันมีทุกคนไงอันนี้ก็ไม่มีพริกด้วยในทีมนี้โอเคดูทีมแล้วเนี่ยคนอื่นมันแบบมีม่วงเต็มเลยอ่ะ แล้วดูเดี๋ยวผมข้างล่างนี่ม่วงสี่เลยเหรอโอ้โหแล้วดูเราเนี่ยคือมันไม่มีแค่พริกนะมันมีตัวอื่นแบบมันแบบโอ้แล้วดูดิ skill อลังการงานสร้างมากอะอะไรไม่รู้เนี่ยโอ้โหอิจฉา เหมือนมาแบบมามาดูให้อิจฉาเล่นนะมากกว่าในโหมดคือไอ้หน้าไม่ใช่โหมดสู้ผมว่าเป็นโหมดดูคนอื่นได้ตัวดีๆได้อิจฉาเล่นนะผม น่าเศร้า โอเคกลับไปก็มีรูปปั้นเท่โอเคอันนี้จุดเข้าไอ arena โอเคโอเคโอเคอืมก็คือเวลาพื้นที่เปิดจะมีไอของในในเมืองเราเพิ่มเรื่อยๆโอเคแล้วก็นี่ไงอัพนี่ได้ด้วยเพราะเราเคลียร์ทุกอย่างนะผมอืมอัพเป็นขั้นภาษาขั้นสองทำไมจะสร้างเพิ่มโอ้หลายอย่างนั่นนี่ไงจะได้ฟาร์มเยอะๆได้ผมรอฟาร์มเนี่ยแล้วผมผมเลยมาเล่นอันนี้ก่อนโอเคอีกห้าทีก็จะฟาร์มไอพื้นที่อีกห้าทีผมได้อัพเป็นขั้นปราสาทขั้นสองนะผมสมัยจะให้พื้นที่สมัยจะขยายกว่าเดิมได้แล้วก็มีการสร้างหลายอย่างเพิ่มเติมให้คุ้มค่าได้เพราะตอนนี้คือของผมน้อยมากผมเลยต้องรีบรีบปั่นให้ทันคนอื่นเขาในนี้นะผมแล้วไม่ได้สวยงามตอนนี้เน้นเน้นแค่วางๆไว้กดกดง่ายๆได้ก็พอแล้วตอนนี้นะผมมันรกมากรกจริงๆรกมากอ่ะไม่เดี๋ยวจะเคลียร์ทีเดียวตอนที่ทุกอย่างเข้าที่แล้วแล้วกันนะครับผมตอนนี้ยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะโอเคแล้วก็มีระบบนี่ไงกิจกรรม arena เพิ่มก็คือชนะกี่ครั้งก็ได้ของตามนี้โอเคเป็นสามวันต้องปั๊มให้ถึงสี่สิบครั้งถึงได้นี้โอเคได้เดี๋ยวเราจะไปจัดการนอกรอบเองแล้วกันนะผมโอเควันนี้ก็เป็นการ review เกม Cookie Run Kingdom ในปัจจุบันที่ผมเล่นถึงตรงนี้ได้นั่นเองนะผมเดี๋ยวผมคงจะมาขยายพื้นที่ตรงนี้เพิ่มแต่ที่ปราสาทเราอัพเสร็จแล้วแล้วก็ arena ลงไปเรื่อยๆอาจจะมาเรื่องต่อหรือก็ปลดล็อกด่านอื่นต่อนะผมมันจะมีกิลที่จะไม่มานะผมแล้วก็อาจจะอย่างอื่นอีกนั่นเองนะผมที่มีได้เวลาเราอัพด่านไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดอะไรขึ้นต่อไปก็จะรอดูในไลฟ์ไม่ก็ติดตาม part หน้านะผมไปก่อนนะครับวันนี้แค่นี้แหละ บ๊ายบายได้น้องมาหนึ่งตัวแล้วก็โอเค